ครับ
ซาวที่มาที่นี้ทำเพื่อลุงเลยนะคะ
นี้เราดีไซน์มาเพื่อลุงโดยเฉพาะเลยนะคะ
ฟังลุงร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงครับ
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พ้อกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบ่เคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อลา ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี โอ้โห อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อลา แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอ อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่ส สิ่งเดียวที่อายขออีนางเอ๋ย หากว่าฮักอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อายขออีนางเอ๋ย หากว่าฮักอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อลา แค่สิ่งเดียวที่อายขอ เด้อลา
ตบมือให้ลุงพลด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่
ลุง จะเรียนว่าอย่างนี้ค่ะใช่จะเรียนว่าอย่างนี้
รับฟังจนจบเนาะ ครั้งแรกนะครับที่ได้ร้อง
มันเซอร์ไพรส์มากบอกว่าดนตรีเนี้ยมันเป็นกีตาร์อะคูสติกที่มาดิพีททำให้ลุงโดยเฉพาะแล้วลุงไม่ได้มีการซ้อมมาก่อน
ใช่ครับ
นะคะนี่แสดงถึงความเป็น
นี่ยังมองหน้าอาจารย์ <laughs> ว่าจะขึ้นถูกไหม
<laughs> แสดงถึงความเป็นศิลปิน ตัวพ่อนะของลุงค่ะเชิญพี่ตีหน่อยค่ะเชิญพี่ตีหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ไม่คิดว่าอาจารย์จะมาเซอร์ไพรส์แบบนี้นะครับ
นี่เป็น
เมื่อกี้ก็แอบมองอาจารย์ว่าผมจะขึ้นถูกไหมอาจารย์
<laughs> มีการส่งสัญลักษณ์มันเป็นกีตาร์ค่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
นี่คือพี่ตีนะคะที่ทำดนตรีให้กับลุงพลเมื่อสักครู่ค่ะ
ครับ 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 เล่นกีตาร์
ค่ะเรื่องกีตาร์
ปรบมือให้อาจารย์หน่อยครับ
ค่ะได้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ทำเพลงหลายๆเพลง
ครับ
ให้กับมาดิพีซอยู่แล้วก็จะเรียนว่า เร็วๆนี้นะคะจะมี เพลงองค์ปู่ปาริจิต
ครับ
นะคะที่เป็นเวอร์ชั่นภูไทย
ครับ
นะคะภูไทยเลยนะคะ
อ่ะ สวดๆนะพี่น้อง
ค่ะค่ะภูไทยเลยโดยที่
นะนางรำก็จะมีเพลงใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ
เราอ้อเขา นั่ง คือส่งจิต
ครับ
องค์ปู่นะคะเธอก็ได้แรงบันดาลใจในการทำเรียบเรียงเนื้อร้องทำนองร้องนะคะ
ครับ
และเย็นนี้เราจะไปบันทึกเทปกันนะคะเพื่อให้พี่ตีเนี่ยทำดนตรีมาให้ทุกท่านใช้เหมือนเดิมเพลงที่ทำขึ้น
ครับ
เหมือนเดิมเลยค่ะเป็นของเราทุกคนนะคะยูทูบเบอร์ทุกช่องเอาไปใช้ได้ไม่มีลิขสิทธิ์เพื่อบูชาต่อองค์ปู่เป็นตัวแทนของเราทุกคนบูชาต่อองค์ปู่นะคะยังไงฝากไว้ค่ะเร็วๆนี้ค่ะไม่นานแน่นอนค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ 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 แล้วมียูทูบเบอร์ช่องไหนอยากให้อาจารย์แต่งบทเพลงให้บ้าง
มาเลยนะคะทำดนตรีทำดนตรี
มีไหมครับ เอายกมือใครอยากให้อาจารย์แต่งเพลงให้บ้าง
ทำดนตรีได้นะ
ยกเว้นพี่มานานะเพราะพี่มานาแต่งไปแล้วพี่ก็ไม่ร้อง
ผมบอกพี่เลยไหมครับ
อ่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะอาจารย์
ต้องเนื้อเพลงด้วยค่ะเพราะอาจารย์เรียบเรียงดนตรีได้ท่านใดมีเนื้อเพลงอยากจะให้ช่วยก็ได้
นะ อาจารย์เล่นกีตาร์เพราะมากนะครับทำอะคูสติกเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ นี่เมื่อกี้ออกแบบมาให้ลุงโดยเฉพาะเลยนะคะ
เป็นเพลงที่เพราะมากครับ ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
แอบ แอบเอาคีย์ลุง
เดี๋ยวคงต้อง
ค่ะ
ให้อาจารย์ทำเป็น backing track ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ น้องเมย์แถวนี้เราต้องทำห้องอัดแล้วล่ะ
เผื่อว่าเรามีการ ไลฟ์ครั้งหน้าผมจะได้ครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับเราจะได้นำมา
<laughs> นะพี่เหน่งเราต้องทำห้องอัดแถวนี้เราเอาจริงเอาจริงค่ะ
เปิดตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็
ได้เลยค่ะ
ทำ
ทีพีสกินก็ได้นะลุง
ครับ <laughs> นะครับ
นะคะได้หมดทุกแบรนด์ได้หมดเรา จะทำงานกันบนความสุข
ครับ
นะลุงเราจะทำงานบนความรัก
ครับ
นะคะเราจะทำงานกันบนพื้นฐานความจริง
ครับ
ความจริงที่ถูกต้องตามกฎหมายและความจริงที่เป็นจริงที่ใจกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่า
ครับ
เราไปต่อได้แน่นอนค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไลฟ์สดกันบ่อยๆนะครับนำผลิตภัณฑ์ต่างๆของชาเมดิพีทนะครับให้ FC ทุกท่านได้ทราบโปรโมชั่นนะครับที่เราเคยจัดกันมานะครับก็อย่าทิ้งนะครับโบรชัวร์ที่อยู่ในมือนะครับช่องทางการสั่งผลิตภัณฑ์นะครับในรูปแบบใหม่นะครับก็สามารถพูดคุยจนกว่า FC ทุกท่านจะเข้าใจในระบบนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ อยู่กับลุงกับป้านะครับเราก็จะทำแบบตรงไปตรงมานะครับให้ FC ทุกท่านผู้ใจดีทุกท่านนะครับมั่นใจในผลิตภัณฑ์นะครับที่เข้ามานะครับอยู่กับลุงกับป้านะครับบริษัทมรมหงทรัพย์นะครับก็จะเป็นตัวแทนนะครับในการ รับยอดสั่งต่างๆนะครับและก็จะส่งออเดอร์นะครับให้กับผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์นะครับผ่านในรูปแบบเดียวกันนะครับและก็แบบยั่งยืนต่อไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านและก็ FC ทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับสั่งผลิตภัณฑ์มาด้วยดีตลอดนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับมั่นใจนะครับว่า
จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ
ชาเมดิพีทนะครับจะนำผลิตภัณฑ์ เข้ามา
ขอบคุณค่ะ
อีกเยอะแยะมากมายนะครับในภายภาคหน้า
บ๊ายบาย